สวัสดีค่ะ วันนี้จะนำเสนอความรู้เรื่องเคมีอินทรีย์ สารอินทรีย์คือสารที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบหลัก และมีธาตุอื่นๆเป็นองค์ประกอบร่วม ดังนั้นสารประกอบอินทรีย์จึงหมายถึง สารประกอบที่มีธาตุคาร์บอนเป็นองค์ประกอบทั้งที่เกิดจากสิ่งมีชีวิต และเกิดจากการสังเคราะห์จากสิ่งไม่มีชีวิต ยกเว้น 1. ออกไซด์ของคาร์บอน 2. เกลือคาร์บอเนต และไฮโดรเจนคาร์บอเนต เช่น แคลเซียมคาร์บอเนต โซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนต 3. เกลือคาร์ไบด์ เช่น แคลเซียมคาร์ไบด์ 4. เกลือไซยาไนด์ เช่น โพแทสเซียมไซยาไนด์ โซเดียมไซยาไนด์ 5. เกลือไซยาเนต เช่น แอมโมเนียไซยาเนต 6. สารที่ประกอบด้วยธาตุคาร์บอนเพียงชนิดเดียว เช่น เพชร แกรไฟต์ ฟุลเวอรีน ส่วนสารอนินทรีย์ คือสารประกอบอื่นๆที่ไม่ใช่สารอินทรีย์ ซึ่งประกอบด้วยธาตุต่างๆจำนวนมาก การเขียนสูตรโครงสร้างของสารประกอบอินทรีย์ หลักการเขียนไอโซเมอร์ดังนี้ 1. เริ่มจากเขียนไอโซเมอร์ที่มีคาร์บอนต่อกันเป็นสายยาวที่สุดก่อน 2. ค่อยๆลดจำนวนคาร์บอนทีละอะตอมและนำมาต่อเป็นสาขาที่ตำแหน่งต่างๆ 3. ขณะเดียวกันต้องพิจารณาว่ารูปร่างโครงสร้างที่เขียนซ้ำกันหรือไม่ ประเภทของสารประกอบอินทรีย์ตามชนิดของธาตุที่เป็นองค์ประกอบได้อีกด้วย ดังนี้ 1. สารประกอบไฮโดรคาร์บอน เป็นสารประกอบอินทรีย์ที่มีเฉพาะธาตุคาร์บอนและไฮโดรเจนเป็นองค์ประกอบ เช่น CH4 C2H6 C2H4 C2H2 เป็นต้น ซึ่งสามารถพบสารประกอบชนิดนี้ได้ธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นถ่านหิน ยางไม้ ปิโตรเลียม โดยสารประกอบไฮโดรคาร์บอนสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภท ได้แก่ 1. แอลเคน เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทอิ่มตัว พันธะเป็นแบบเดี่ยวทั้งหมด และเป็นโซ่ตรง 2. แอลคีน เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนที่มีพันธะคู่อย่างน้อยหนึ่งพันธะเป็นหมู่ฟังก์ชัน ซึ่งก็เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทไม่อิ่มตัวนั่นเอง แอลไคน์ เป็นสารประกอบไฮโดรคาร์บอนประเภทไม่อิ่มตัวที่มีพันธะสามระหว่างอะตอมของคาร์บอนเป็นหมู่ฟังก์ชัน อะโรมาติก เป็นสารประกอบที่เป็นวงของคาร์บอนหกอะตอม และมีพันธะคู่กับพันธะเดี่ยวสลับกันไป อีกทั้งยังเป็นสารประกอบที่มีเสถียรภาพสูง และทำปฏิกิริยาแตกต่างไปยังสารประกอบแอลคีน 2. สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุออกซิเจนเป็นองค์ประกอบ ได้แก่ 1. แอลกอฮอล์ ฟีนอล และอีเทอร์ 2. แอลดีไฮด์และคีโตน 3. กรดคาร์บอกซิลิก 4. เอสเทอร์ 3. สารประกอบอินทรีย์ที่มีธาตุ N เป็นองค์ประกอบ ซึ่งชื่อว่าเอมีน 4. สารประกอบอินทรีย์ที่มีชื่อธาตุ N เป็นองค์ประกอบ ขึ้นชื่อว่าเอไมน์ ขอบคุณค่ะ